อ๋อ ตอนเช้าแล้วครับ ถ่ายวิดีโอธนัชทัวร์ไว้สภาพ
เอาละครับ
หัวหน้าทัวร์
ตอนนี้ก็เดินทางถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
เดินทางไปทั่วทุกทิศธรรมชาติชีวิตมากมาย
นี่ครับคณะทัวร์เราก็
ขวัญใจชูบ้านป่าที่เดินทางมา
เชียงใหม่นะครับ นี่ขนส่งอาเขตเดี๋ยวรอเพื่อน
ใจเอาไว้
เดี๋ยวจะไปอำเภอฝางต่อครับ
มีแสงเดือนแสงตะวันนำทางจนฟ้าลุ่งสางพี่ไม่เคยหวั่นไหว
วันนี้ครับ
เจอน้องคนงามขวัญใจหัวใจของเรา
อยู่บนรถแดงแล้ว
เดินลง
เดินทางไปขนส่งช้างเผือกครับ ต่อรถไปอำเภอฝาง
ไอ้หนุ่มผ้าพันคอคลองใจออกท่องเที่ยวไปไม่เคยย่อท้อ จุดหมายพี่ยังเฝ้ารอวันนี้พี่ขอได้น้องมาร่วมทางไอ้หนุ่มผ้าพันคอรอนางบางครั้งไกลห่างใช่ว่าเป็นคนเจ้าชู้ แอบรักน้องนางโชม
ครับวันนี้เราอยู่ที่สถานีขนส่งช้างเผือกนะครับ เรารอขึ้นรถไปอำเภอฝางครับ อืม ดอยผ้าห่มปก
เดินวนไปซ้ายไปขวาเดินไปข้างหน้ายังหาทางออกไม่ได้ วอนน้องนางช่วยพี่ชายค้นหาหัวใจน้องนางให้เจอ ไอ้หนุ่มผ้าพันคอคลองใจออกท่องเที่ยวไปไม่เคยย่อท้อ จุดหมายพี่ยังเฝ้ารอวันนี้พี่ขอได้น้องมาร่วมทางไอ้หนุ่มผ้าพันคอรอนางบางครั้งไกลห่างใช่ว่าเป็นคนเจ้าชู้ แอบรัก
ทางเดินสุดไกลแค่ไหนก็ไป ยังมีอีกไกลให้เราชื่นชม แดนสวรรค์ช่างกว้างใหญ่ยังรอให้เราได้รื่นรมไม่ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน จะไปให้สุดฟ้าแค่ไหนก็ไป แม้จะห่างไกลแค่ไหนก็ตามภูผาจะสูงสักเท่าไหร่แผ่นดินที่ไหนงดงามจะขอเดินทางไปตรงนี้ ฟ้าที่ฝันนั้นรออยู่คงไม่ไกล ทะเลภูผานับพันหมื่นเรา จะตามหา ไปจนสุดฟ้าไกล ใจไม่เคยหวั่นเราอาจจะพบเจอทะเลที่สวยงามเธออาจได้เห็นเขาดวงดาวที่พลางพราวที่ปลายฟ้า ไปให้สุดฟ้าไกล ใจไม่เคยหวั่นเราอาจจะพบเจอทะเลที่สวยงามเธออาจได้เห็นเขาดวงดาวอันพลางพราวที่ปลายฟ้า
ปกกันนะครับ ตอนนี้อยู่บนรถโฟร์วิว
ที่เธอไม่เคยเห็น ทางเดินสุดไกลแค่ไหนก็ไป ยังมี
ตอนนี้อยู่ทางขึ้นดอยผ้าห่มปกกันนะครับ ทางสุดยอดมาก
ระวังระวังระวัง
โอ้แบบตูดบ้าน
อันนี้อันนี้ไม่เฟกอันนี้ไม่เฟกของจริง
แบบ
ก็ตามภูผาจะสูงสักเท่าไหร่แผ่นดินที่ไหนงดงามจะขอเดินทางไปตรงนี้ ฟ้าที่ฝันนั้นรออยู่คงไม่ไกล ทะเลภูผานับพันหมื่นเราจะตามหา ไปจนสุดฟ้าไกล ใจไม่เคยหวั่นเราอาจจะพบเจอทะเลที่สวยงามเธออาจได้เห็นเขาดวงดาวที่พลางพราวที่ปลายฟ้า ไปให้สุดฟ้าไกล ใจไม่เคยหวั่นเราอาจจะพบเจอทะเลที่สวยงามเธออาจได้เห็นเขาดวงดาวอันพลางพราวที่ปลายฟ้า ที่เธอไม่เคยเห็นเดินตามรอยทางของเรา เพียงเดินตามรอยทางของ Navigator
ครับตอนนี้ธนัชทัวร์เรานะครับอยู่ที่ ลานกางเต็นท์ดอยอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ ดูรอบๆครับบรรยากาศ หนาวมากครับ ตอนนี้ สัมภาษณ์คุณพิษณุพลเป็นไงบ้างครับ
หนาวมากครับ พูด
ครับผมเทพ เป็นไงครับ เป็นไหมครับ
โคตรหนาวเลยครับ
โอ้ ใครไปขี้นะครับ
둘, 셋, 넷, 열네, 우리 모두 즐거운 폴카. 푸른 숲 우거진 테네시의 작은 마을은 모두 흥겹게 손을 잡고 춤을 추는데 멀리 저 산 너머 들려오는 메아리 소리 멋진 하나 둘 셋 넷.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับ แต่ดูรอบๆแล้ว มืดมากน้ำค้างลงด้วย โคตรหนาวเลยครับ บรรยากาศรอบๆครับหกโมงครึ่งมืดตึ๊บ
ดูเต็นท์ครับเต็นท์เต็นท์ครับ
ไม่เห็นเลยเลยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เต็นท์ครับดูเต็นท์ครับ
อ่าอ่า
เห็นเต็นท์ไหมครับ
อันนี้คือเต็นท์
ไม่เห็นเลย
อ๋อ
มืดจริงๆครับ นี่หกโมงครึ่งเองนะครับเนี่ย
ครับ
ตอนนี้อยู่บนไหนวะ
บน
ตอนนี้อยู่บน
ยอดยอดภูไอยอดดอย
ดอยผ้าห่มปก
พองปก
สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตร
ประมาณกี่องศา
สิบสององศา สามารถครับ ดูรอบๆมีแต่หมอกไม่มีอะไรเลยครับ
พาโนรามา มากลับมาที่แก๊งเรา
สามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวลงไปข้างล่างไปอ่างขางต่อ ก็ เดินมาสองชั่วโมง
โอเค
ขึ้นมา เกือบไม่ถึง ไม่ได้เลย
บ้านข้าอยู่บนดอยเมฆหมอกลอยเต็มฟ้า
ได้แต่หมอกกับเมฆ เมฆ
อยู่กลางพงพนา อยู่ตามประสาคนดอย ข้าบ่รวยบ่จน บ่เป็นคนสำออยเกิดเป็นคนบนดอย บ่ต้องคอยง้อใคร บ้านสู่อยู่ในเมือง มุงกระเบื้องสีใส บ้านข้าอยู่กลางไพร มุงโดยใบตองตึง สู่ซอบเพลงฝรั่ง ข้าซอบฟังเสียงซึ้งเอาตึงตึงตะติดตึง คดีซึ้งก้องป่า บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ